สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางเข้าใหม่นะครับรถ นำเข้าเก่าญี่ปุ่นนะครับสภาพสวยๆครับวันนี้มากับ KOMATSU ครับ เป็นสีเขียวนะครับวันนี้ ดับเบิลยู เอ สามร้อยห้าสิบรุ่นหนึ่งนะครับ นี่รถตักในหน้างานแบบหิมะนะครับก็จะเป็นดอกยางแบบ snow type แล้วก็ฝังหมุดเหล็กไว้นิดนึงนะครับกันลื่นนะครับกันลื่น อ่ะมาดูเนื้อตัวกันเลยครับตัวนี้เป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า นะครับยางเดิมติดรถนะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยห้าสิบ รุ่นหนึ่งนะครับ KOMATSU เก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทยนะครับ ขนาดบุ้งกีนะครับบุ้งกีตักตัวนี้อยู่ที่ประมาณสามคิวครึ่งนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ ครับใช้เครื่อง KOMATSU หก ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ หกสูบมีเทอร์โบครับ สภาพเดิมครับเครื่องไดเรกธรรมดาเครื่องดีเซลครับหกสูบนะครับ นี่ครับระบบไม่มีอะไรมากครับเป็นแมนนวลเป็น โอเคครับสภาพสวยครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ พร้อมใช้งานครับ อ่าระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ อ่าเกียร์ท้องนะครับเป็นเกียร์ท้องครับ อ่ามีเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่ครับนำเข้าโดยไทยทรงพลนะครับ ทางร้านนำเข้าเองโดยตรงนะครับ มีหัวเก่งนะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะ ไม่มีแอร์เย็นนะครับเพราะว่าเป็นรถค่อนข้างจะเป็นรุ่น รุ่นหนึ่งนะครับมันจะเก่าหน่อยครับ นี่สภาพสวยครับเครื่องเกียร์ดีครับพร้อมใช้งาน อ่าส่วนตัวบุ้งกี่นะครับก็จะติดเล็บเสริมเข้ามานะครับสามารถเอาไว้ตักดินนะครับ แบบช่วยช่วยแซะครับ บุ้งกี่สามคิวครึ่งนะครับผม นี่ เอวอ่อนนะครับ เกียร์ท้อ อาจจะไปชมด้านบนกันครับ อ่าตัวนี้นะครับเบาะคนขับจะเป็นเบาะผ้านะครับ อ่าระบบ control คู่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ไม่ใช้ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบลายเอาไว้ใส่พวก ระบบใบมีด สำหรับงานดันหิมะนะครับ เราใช้แค่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบระบบปั๊มยกกันนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ช้าครับยกก็ค่อนข้างเร็วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวคว่ำหงายนะครับ โอเคครับเทสยกครับ อ่าเครื่องดีนะครับความยกดี เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเกียร์นะครับ โอเคครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะมีเกียร์เดินหน้า สี่ถอยหลังสี่นะครับนี่ ดูกันชัดๆเป็นเกียร์ torque นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเกียร์สองก่อน โอเคครับ อ่าวิ่งดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเกียร์สองนะครับ สามครับสี่ครับ โอเค ปึ๊บ โอเคครับถอยหลังครับเกียร์หนึ่งสอง สาม สี่นะครับ โอเคครับ สบายสบายนะครับ เกียร์ดีนะครับเข้าครบนะครับสี่เกียร์เลยนะครับ น่าใช้ครับราคาไม่แพงครับตัวใหญ่นะครับแรงเยอะครับ รุ่นเก่านิดนึงนะครับแต่ว่าถือว่า ใช้งานได้นะครับรถเก่า ขับไม่ได้ยากนะครับอย่างขับมือเดียวก็ยังขับได้นะครับ โอเคครับ ครับพี่ๆได้หารถตักไซส์ใหญ่ๆนะครับบุ้งกี๋สามคิวครึ่งแบบนี้นะครับ อ่าสามคิวครึ่งแบบสำหรับตักหินทรายนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับแท้ๆ นะครับ ครับยังไงฝากไว้ด้วยครับ KOMATSU WA สามร้อยห้าสิบ รุ่นหนึ่งนะครับ ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ